สัญญาณเตือนภัย โมนิก้าเริ่มรู้สึกกังวลใจไม่ใช่เพราะดัชนีหุ้นผันผวนขึ้นลงแต่เป็นเพราะมูลค่าการซื้อขายที่ลดลงอย่างน่าใจหายเหลือเพียงประมาณ 30,000 ล้านบาทต่อวันเท่านั้น นี่มันสะท้อนอะไร มันกำลังบอกว่านักลงทุนส่วนใหญ่ ยังไม่มั่นใจในตลาดหุ้นไทย ใช่หรือไม่ พวกเขาเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ เพื่อลดความเสี่ยงจากการขาดทุน เพราะอะไรน่าหรือ เพราะหุ้นขึ้นไม่มีหุ้นเรา แต่หุ้นลงดันมีหุ้นเรา นี่สิ และแล้วก็มีประเด็นร้อนแรงเกี่ยวกับหุ้น IPO น้องใหม่ ที่ทำให้หลายคนหวาดผวา ทั้งๆที่บางตัวมีพื้นฐานดีแต่กลับต้องมาเจอกระแสโซเชียลที่เล่นข่าวเสียหายหายจนผลลัพธ์ออกมาเศร้าเคล้าน้ำตาเป็นส่วนใหญ่ โมนิก้าเลยขอพักเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้ว มาโฟกัสภาพรวมของตลาดหุ้นไทยกันดีกว่า ลองคิดดูสิ แม้ว่าดัชนีดาวโจนส์จะพุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่ง แต่ตลาดหุ้นไทยกลับซบเซา โมนิก้าเลยเริ่มไม่สบายใจอย่างแรง ยิ่งไปกว่านั้นผลประกอบการไตรมาส 3 ของหลายบริษัทก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดไว้แถมไตรมาส 4 ยังมีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นอีก เพราะรัฐบาลอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบโดยตรง แล้วทำไมตลาดหุ้นไทยถึงยังไม่ไปไหน ยกตัวอย่างเช่นหุ้น GFPT ที่โชว์กำไรไตรมาส 3 สูงถึง 715 ล้านบาท เมื่อเทียบกับปีก่อนที่ทำได้ 541 ล้านบาท ทำให้กำไรต่อหุ้นในงวด 9 เดือนขยับขึ้นไปอยู่ที่ 1.59 บาท จาก 1.27 บาท ในช่วงเดียวกันของปีก่อน แต่ราคาหุ้นกลับอยู่ที่ประมาณ 10.30 บาท ซึ่งคิดเป็น PE เพียง 5.74 เท่าเท่านั้น โมนิก้า ขอถามหน่อยว่านี่มันเป็นโอกาสทองในการเข้าซื้อหุ้นหรือเปล่า หรือจะเป็น CKP ที่ราคาแกว่งตัวอยู่ในกรอบ 2-3 บาท ตั้งแต่ต้นปีแม้ไตรมาส 3 จะทำกำไรได้ดีมาก แต่ราคาหุ้นกลับไม่ตอบสนองเท่าที่ควรแถมยังอ่อนตัวลงต่อเนื่อง ตั้งแต่เดือนตุลาคม จนถึงปัจจุบัน โมนิก้าเลยอยากถามแฟนคลับรุ่นเดอะว่าการที่ราคาหุ้นยืนอยู่ที่ 2.46 บาท ท่ามกลางค่า PE 8.30 เท่านี้มีความเสี่ยงในการลงทุนสูงหรือไม่ เมื่อพูดถึงหุ้นดีราคาถูก โมนิก้าขอย้อนกลับไปดูหุ้น NER ที่ให้ผลตอบแทนในรูปเงินปันผลสูงถึง 7-8% ต่อปี ข้อมูลล่าสุดที่โมนิก้าเห็นด้วยตาตัวเองคือหุ้นตัวนี้ซื้อขายกันที่ PE เพียง 4.14 เท่า ซึ่งถือว่าต่ำเตี้ยเรี่ยดินสำหรับหุ้นที่ยังทำผลงานได้สม่ำเสมอ ยิ่งไปกว่านั้นถ้ามองถึงแผนเพิ่มกำลังผลิตที่จะเริ่มรับรู้ตั้งแต่ครึ่งหลังปี 69 โมนิก้าเชื่อว่าราคาหุ้นตรงนี้มีความเสี่ยงต่ำ คล้ายกับหุ้น PRTR ที่ทำผลงานได้ดีแถม ยังมีปันผลสวยๆ แจกให้ทุกปี โมนิก้ามองว่านี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่นักลงทุนไม่ควรมองข้าม เพราะเมื่อเจาะลึกลงไปดูค่า PE 9 เท่าและยิวที่ 7.23% โมนิก้าเชื่อว่านี่คือหุ้นที่เหมาะสำหรับคนที่เน้นลงทุนระยะกลางถึงระยะยาว และไม่ต้องกังวลกับการผันผวนของตลาดหุ้นไทย ก่อนจากกัน โมนิก้าขอทิ้งท้ายด้วยคำพูดจากนักวิเคราะห์มือทองที่ออกมาพูดถึง พฤติกรรมของนักเก็งกำไรหุ้น IPO ที่หวังรวยเร็วว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ภาพรวมของหุ้น IPO ดูไม่ดีเพราะนักลงทุนไม่ได้ให้ความสำคัญกับการเติบโตของธุรกิจ และไม่เข้าใจสิ่งที่ผู้บริหารกำลังพยายามสร้างหลักฐานทำให้ภาพการเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปหายไปจากตลาดหุ้นไทย สมภพและสมศักดิ์กล่าวไว้อีก แล้วคุณล่ะคิดว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้เป็นอย่างไร มีหุ้นตัวไหนที่คุณมองว่าน่าสนใจบ้าง มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย